แล้วถ้าทิ้งไว้เนี่ยหน้าฉันก็จะเป็นหลุมโอ๊ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยน้องชอจ๋า
โอ้
ตายแล้ว
โอ
เฮ้ยขอบใจนะจ๊ะ
้ย
ว้ายตายแล้ว
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เสียงน้องเชอ
เชอ
น้องเชอ
น้องเชอ
น้องเชอเป็นอะไรลูก
น้องเชอ
มาดูแล้ว
น้องเชอ น้องเชอเป็นไรคะ
ลื่นล้มในห้องน้ำหรือเปล่าลูก หรือว่างูโผล่จากชักโครก โอ้ยเอาต้องคิดมากนะ
น้องเชอคะ
เป็นไรเป็นไรเป็นอะไรเป็นไรลูก
เป็นไรเป็นไร
เชอสิวขึ้นค่ะ เอ้ามาโอ๊ยอะไรกันล่ะคะ มันไม่ได้ขึ้นธรรมดานะคะ มันขึ้นทางหน้าเลยอะ
คงเป็นเพราะที่เชอนอนดึกอ่านหนังสือมั้งคะ หรือว่าเครียดเรื่องสอบไหมอะ
เออ
แล้วมันต้องทำยังไงอะคะ มันห่อขนาดนี้เลยนะคะ
ไหนไหนไหน โอ้โหพี่ก็อยากจะช่วยแหละนะคะแต่พี่ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เลยอ่ะคือเกิดมาก็สวยใสไร้สิวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออเหรอจ๊ะไม่เคยมีปัญหาเรื่องสิวเนาะแต่มีปัญหาเรื่องสำเนียกตัวเองนะเนี่ย
มาแล้วเชียว
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมานี่เลยเลย
ไปนี่เลย มาอยู่ตรงนี้
เอาหน้าน้องเชอลูกวัยรุ่นกับสิวเนี่ยมันคู่กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ
ใช
อย่าคิดมากเลยลูกนะนี่เคยเป็นกันทุกคนเลยเนาะเนาะ
่
ใช
เนาะเนาะ
่
นะลูกอย่าคิดเยอะเลยลูก
โอ๊ยแต่มันก็น่าเกลียดไงคะ แล้วถ้าทิ้งไว้เนี่ยหน้าฉันก็จะเป็นหลุมโอ๊ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยน้องชอจ๋า
โอ้ย
ตายแล้ว